จิตมีความเกิดดับอยู่ตลอดเวลาและเกิดดับอยู่เสมอสืบเนื่องโดยไม่เคยว่างเว้น การเกิดดับของจิตเรียกว่าวิถีจิตหรือว่าวาระจิตมีความสืบเนื่องเป็นดังโซ่ที่คล้องกันเป็นเชือก เช่นเมื่อเกิดการรับรู้ก็เกิดความรู้สึกและเกิดความนึกคิด การรับรู้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติของจิตแท้ๆที่มีอยู่เสมอ ซึ่งส่งการรับรู้มาทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ เมื่อเกิดการรับรู้แล้วก่อให้เกิดความรู้สึก ถัดจากนั้นไปเรียกว่าเจตสิก หรือว่าสิ่งที่มาปรุงจิตเกิดขึ้นคือความคิด ความปรุงแต่ง ความครุ่นคิดต่างๆ ความคิดความปรุงแต่งนี้เรียกว่าเป็นสังขาร เป็นสิ่งเกิดดับเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการรับรู้หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น เช่นรู้สึกไม่ดี ก็ก่อให้เกิดความคิดที่ไม่ดี รู้สึกดีสบาย สุข ก็ก่อให้เกิดความคิดสุขสบายเป็นต้น ความคิดกับจิตนั้นเกิดขึ้นอิงอาศัยกันอยู่ตลอดเวลา การปฏิบัติวิปัสสนาก็การเฝ้าสังเกตเห็นการรับรู้หรือความรู้สึก ซึ่งเป็นธรรมชาติแท้ๆของใจ และเฝ้าวางสิ่งที่มาปรุงแต่งใจ โดยเข้าใจว่าเป็นอนัตตา คือความคิดความปรุงแต่งเหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นเดียวกัน คือเป็นการเฝ้าสังเกตเห็นการรับรู้ความรู้สึก และวางการปรุงแต่งเรื่อยๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อฝึกปฏิบัติไปนานๆเข้าก็จะเห็นความรู้สึก และก็วางการปรุงแต่งอยู่เรื่อยๆไป จนกระทั่งว่าการปรุงแต่งนั้นมีกำลังน้อยลง มีการเกิดที่ช้าลง รอบหมุนของความคิดก็จะสั้นลง เรียกว่าอายุของกิเลสหรือว่าเจตสิกนั้นก็จะสั้นลงสั้นลง จนกระทั่งว่าหมดเรี่ยวแรงถูกกระจัดออกไปในที่สุด ก็เหลือแต่การรับรู้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติแท้ๆของใจ ไม่มีใครมาอาศัยการรับรู้ความรู้สึกนั้นทำงานได้อีกต่อไป นั่นเรียกว่าจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติวิปัสสนา ซึ่งเรียกว่าเป็นมรรคผลนิพพาน